สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาหาคุณพ่อสมานอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ซึ่งงวดก่อนคุณพ่อสมาน ให้หาเก้ากับเก้าสองกับท่านผู้ชม ซึ่งเขาทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ทองมีสามดาวก็เลยสิมาติดตามคุณพ่อสมานอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าคุณพ่อสมานสิฟันเลขตัวใด สิจุดธูปได้เลขดีเลขเด็ดตัวใด ก็ล่อไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเบิ่งคลิป ของคุณพ่อสมาน พร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อสมานสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ โอ้พ่อใหญ่สมาน เราก็เป็นผู้ฝันแม่นมีโชคมีลาภเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
โอ้
ถือมาเจ็ดงวดนั่นล่ะตัวเพื่อนตัวได้ตัวเจ้าของมันตัวบ่ได้นะ
รอรอรอ อืมอืมครับ
งวดน้องหันมากหลายเก่าสองแล้วงวดนี่ก็ฝันแล้วงวดตั้งงวดตอนวันจังซี่ ฝันเกี่ยวรถคันขาวผมตอนมันมันคือสิบ่ออกดอก
โอ้ครับครับฝันเกี่ยวรถคันขาว
ฝันว่าได้คันขาวมื้อวันที่สิบเจ็ดเลขออกแล้วมาแรงมาฝันว่าเอารถคันนี้ไปขายลูกชิ้นแล้วลูกชิ้นเต็มรถเลยบาดไปจอดอยู่ศาลากลางไปปวดเหี่ยว
ครับ
เลยลงไปเหี่ยว ลงไปเหี่ยวแล้วบาดนี่น้ำมันละไหลท่วมรถประตูข้างนี่เปิดรถมันปีนนะ
อืม ครับผม
รถมันปีนแต่ว่าเอาเอาเอาเลขมาเสียงเลขนี้มาเสียงอยู่สามตัว
ครับ
ก็มาฝันเกี่ยวแต่ว่ารถคันมันมันบ่ค่อยออกว่ามุ
เลขทะเบียนบ่ครับคุณพ่อ
สองศูนย์แปดสองศูนย์มันออกกันแปดสองตอนพอเที่ยงมาตอน
ตัวเออตัวนั้นก็ว่าสิบ่ซื้อได้นั่น <laughs> ครับครับ
ว่าที่บ่ซื้อก็ซื้อไปห้าสิบบาท
อ่า
แม่นแม่นแม่น
เหยียบบ่ถือคือกัน
ครับ
อืม
บ่มากนะว่าเพิ่นมาค้าขายเพิ่นบ่มักกัน เลขก็ก็มาฝันเกี่ยวแต่เอาเลข
ครับ เดี๋ยวนั้นฝันว่าหมู่ไปนอนในหน้ารถได้เนาะ
เออหมู่บ่นอนหน้ารถเนาะสามคนเลยเห็นบ่
ครับครับผมจำได้อยู่
ฝันเกี่ยวมักสำคัญอยู่เด้
ครับผม
เออ
ครับ
ปัดมื้อนั้นฝันบ่ได้ฝันเกี่ยวว่าไปเอาลูกชิ้นมันปีนซื่อๆมันมันสิออกมันสิแปดสองสิแม่นบ่ผมก็บ่มัก
ครับ
เรามักเลขเจ้าของเอามาเลขเจ้าของฝากเลขของเลขสามตัวมา
ครับ ครับ
เลขสามตัวตัวตัวเด็ดๆครับเพราะเบิ่งข้างใน
โอ้ครับครับครับขออนุญาตด้วยครับคุณ
ค่ะค่ะค่ะ
พอผมบ่ายมือมัน
พ่อสมานคุณแม่ครับ
บ่ายมือมัน
อ่าสุขสันต์อ่าไปก่อนเลยครับผม มากันหลายช่องนะครับเนาะวันนี้เนาะ มาติดตามตัวเลขครับคุณพ่อสมานขออนุญาตด้วยครับเด้อ
มันพระว่าหันวายก็อธิษฐาน ก่อนเอาเลขเอาเลขเอาเลข้มาสามตัวก็มาก็มาฝัน
โอ สาธุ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 
ตอนงวดนั้นอัน มากับบ่าวอย่างกับพ่อเทียมเนาะ
ครับ
บ่าวอย่างเห็นห้าหกเก้าหรือห้าเก้าหกเนาะแต่ว่าผมปัด
ครับ
เห็นเป็นหกตอนตอนแรกจุดจุดปึ๊บจุดปึ๊บนี่เห็นเป็นห้ามือเกินเลยแต่ว่าบานมือ โลภมากมันก็เลยมาเป็นหกหกเก้าหกก็เลยมักหกเก้าหก
ครับ
แต่บ่าวอย่างมาพอว่าห้าได้พอวันนี้เนาะ
ครับผมแม่นแม่น
ห้าหกเก้า
เออ เออห้าหกเก้ามันก็ออก
ครับ
อืม
ข้างล่างถ้าผมมาผมก็มาเก้าสอง
แม่น
ครับ
ก็มาฝันเห็นงูตายสองตัว ก็ว่ามันเก้าสองแล้วน้ำเก้าสองแต่ว่างวดนี้มันหนัก
ครับ อืม
งวดนี้เลขเลขมันมีอยู่สามตัวแต่มันจะแต่ว่าเลขผมจะถือเลขผู้ใดก็บ่บ่ได้เอาเลขผู้อื่นมาปล่อยนะเอาเลขผมเลยนะ
ครับผม
อืม
ผมเขียนไว้ตั้งแต่วันที่สิบแปดแล้วนะ
ครับ
มันมีอยู่เลขสามตัวนี่ตัวการมันห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสามมันบ่ครับงวดนี้
ครับเดี๋ยวนี้ห้ากับเก้านี่จังจังได๋ก็ต้องอยู่
ครับผม
อืม
อยู่จักสิอยู่ล่างอยู่อยู่บนสองตัวนี่อยู่แน่นอนคือว่า
อืมครับครับ
นะครับหนึ่งแปดไอ้แปดหนึ่งหนึ่งห้าหกเจ็ด
ครับ
สามตัวนี่เล่นไปเลยหนักไปเลยครับเขาดีก็มามาพ้อเลขธูปตัวนี้เลขธูปผมไปบูชากับปู่พุทธฤาษีพุทธโชงเนาะเป็นลูกศิษย์เพิ่น
ครับ โอ
งวดน่ะบูชามามันก็ออกศูนย์หกแปดสามตัวตรงๆเลย
้ ศูนย์หกแปดงวดก่อน
ครับงวดก่อนงวดตอนนะตอนก็เว้าสู่ฟังเพิ่นตอนน่ะ
ครับ
บ้านมามาไปบูชามือน่ะผมไปหาเพิ่นมื้อวันเสาร์ผมก็มามาจุดจุดได้ตัวนี้หนึ่งมันมันมันตัวนี้มันหยัง
ตกกลางนี่ละสำคัญอีกละครับ
นี่ ศูนย์หรือ
อืม
เดี๋ยวเด้อครับเด้ออันขออนุญาตคุณพ่อสมานครับ
เก้านี่ล่ะ เออให้พ่อเที่ยงเบิ่งก่อนเออให้เจ้าบ่าวแอมเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ ให้ให้บ่าวแอมเราทงเบิ่งก่อน
เพราะว่ามื้อนั้นมาทวงตัวนี่งวดแปดนี่
หนึ่งศูนย์แปด
อันนี้
นี่ล่ะหนึ่งศูนย์แปดนี่
หนึ่งศูนย์แปดหรือหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์
คือคือเลขเก่ากับปานนั้นค่ะท่านผู้ชม
นี่บ่จะหนึ่งคันคันเลขเก้ามันมันต้องยาวกว่านี้เนาะ
แม่นอยู่บางเทื่อก็คือเลขเก่า
อืม บานคันเก้ามันกระจายบ่เต็มเดี๋ยวผมก็เลยบ่อยากเอา
อืมครับผม
ค่ะ
สามห้าได้เก้า
โอ้ขนาดนี้ครับ
มันมันสิเอาตัวนี้กับตัวนี้ ตัวตัวที่หนึ่งกับตัวที่สาม
มันใจตัวใดก่อนนะคะแปดหนึ่ง
มาท่วงแปดหนึ่ง
อืม
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
ครับกับกับหนึ่งหนึ่งห้านี่ก็ก็มักอยู่แต่บ่บ่มักแฮงปานแปดหนึ่งคืองวดนั้นผมว่ามักเก้าสองแฮงหลาย
อืม
ครับครับเก้าสอง
อืม
หกเก้านี่ก็มักอยู่มันหั้งมันผัดว่าเป็นเลขกันตรงนั้นทายมันเก้าห้าห้าเก้าเนาะ
ครับ
มันผัดมาออกเลขอันเขา
ครับ
ผมก็บ่ได้เอาเลยแหล้ว ผมบ่บ่คิดว่ามันสิออกมักเก้าหกกับเก้าหนึ่งพู้นล่ะนำเอา
ครับ แต่
แต่
แต่จุดธูปอัน
ครับจุดธูปนี่
จุดธูปแล้วก็ฝันดีเนาะบาดนี้เนาะ
ฝันดีฝันได้กินเบียร์สองลังบ่เมาแม่ปกติ
เบียร์เบียร์สองลังครับครับ
เมื่อคืนนี่กิน
อืม
สามคนสองขวดยังพากันเมาอยู่
ครับ
อืม
อันนี้ก็สองลังบ่มีเมาเลย
<laughs> ครับ สบายเลยโอ้ได้โชคใหญ่ละครับคุณพ่อสมาน
สบายเลย นี่จังว่างวดนี้ผมคิดว่าบ่หนักหลายแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งเนาะครับเนาะ
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
ครับ
ครับ
อืมสามตัวทั้งตรงเลย
อืม
พระปูนี่ผมก็เลยไปบูชามานี่
น้ำปูฤาษี
ปู่ฤาษีพระโชคนาคราช
ครับ
อยู่หม่องวัดพระงามครับ
ครับอันนี้เป็นงวดที่แปดแล้วเนาะ
อืม
งวดที่แปดครับงวดที่แปดงวดนี้
พ่อสมาน งวดที่แปดเด้อครับท่านผู้ชมเด้อครับ
งวดหัน
ติดต่อกันแปดงวดแล้วเนาะค่ะ
แปดงวด แต่ว่าบ่เอ้เจ็ดงวดนั่นหกงวดนั่นบ่ถูกหลายมีแต่หลักพันมีเออมีงวดมาหาหลักหมื่นเออมันได้
ครับ ครับครับครับเออครับ
หลายร้อยเด้บางหัน
โอ้หลักพันก็ได้
คันออก
อืม
เด้อครับเด้อ
หกเก้าก็ได้ของห้าร้อยพุ่นล่ะเนาะมันมาออก้เก้าห้าที่
ครับโอ ครับลอตเตอรี่ก็ได้หลายอยู่เนาะ
เลข ครับแม่เสี่ยวเพิ่นก็ได้ แต่ว่าเลขผมบ่หลายตัวเลขมันอยู่สี่ตัวเท่านั้นเอาเอามาเสี่ยงล่ะอธิษฐานเอา
อืมครับครับครับ ครับ
คันออกหรือบ่ออกคันบ่ออกก็อย่าให้ฝันคันสิออกให้ฝันดีฝันดีฝันที่นั่นที่นี่นะตาม
ครับครับครับ
เฮาเสี่ยงนะแต่
อืม อืม
อันแต่แต่ก็ว่าได้โทษเด้อคุณพ่อสมาน
ว่าฝัน อืม
แต่ก็ว่าฝันว่าขับรถคันขาวอยู่เนาะ
เออนี่ล่ะคันขาว แต่ว่ามันสิ
อืม
ผมแปดสองนี่ก็สิแต่ที่มันคันบอกมันก็สิหลายตัวเนาะแต่ว่าก็
ครับแม่นแม่นแม่นเอาตัวแข็งๆเลยเนาะ
เอาตัวแคนๆนี่ล่ะบอกแปดหนึ่งนี่ล่ะแปดหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์แปด
ครับแปดหนึ่งนี่แหละครับ
สิบห้าหกเจ็ด
ครับครับครับ
สามตัวก็ห้าเก้าสาม
ครับ
เท่านั้นครับเลขผมมีอยู่สี่ตัวเท่านั้น
อืม
งวดบางหันน่ะถือก็ถือบ่ถือก็แล้วแต่ว่าก็แล้วแต่บุญวาสนาแล้วแต่เทพบุตรเทวดา
อืม
ครับ
เพิ่นที่ตนเนาะ
นี่ก็สิเปิดพุ่มคือเก่าล่ะครับคุณพ่อสมาน
โปรดภายเก่าแต่ว่าก็สิ
ครับ
มันก็เจ็ดงวดแปดงวดแล้วเนาะ
แม่นอยู่ครับเจ็ดงวดที่นี่งวดที่แปด
นี่งวดที่แปดก็คือว่ามัน
โอ้สุดยอดเลยครับ
สิมาอยู่เด้อคือว่ามา
ครับแม่นแม่น
มา
อืม
มาต้องจัดหนักล่ะ
เพราะว่า
งวด
ลอตเตอรี่
เลข
ว่างหันก็ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อืมทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ว่าของบ่เอาคันเอาห้าเก้าเก้าห้าก็คงได้ก็ก็บ่คิดเด้ก็คิดอยู่เด้
อืม อืม
ครับ
ไปเบิ่งก็เอาซะมันเนาะบ่เอา
อืมครับ
นำแต่ต้องหกเก้าเก้าหกเก้าสองสองเก้านี่แหล้ว
ครับ
อืม
อืม <laughs> ครับ
โน่นว่าเขาถือ เอาเขาว่าถือก็ถือเนาะเบาเนาะมันบ่เออ
แม่นแม่นแม่นครับแม่นอยู่
อืม
สิไปตัวตัวผู้อื่นตัวได้เด้
ครับ ครับ
อืม
ตัวเจ้าของตัวใจเจ้าของมันตัวบ่ได้เด้เอา
ตัวบ่ได้ครับครับ
อืม
เฮาถือว่าเฮาถือสามร้อยเฮาก็ว่าถือสามร้อย
ครับ
เฮาว่าถือร้อยหนึ่งเฮาก็ว่าถือร้อยหนึ่งตัวสิไปตัวตัวผู้อื่นตัวใด
ครับ ครับ
ตัวเจ้าของมันตัวบ่ได้เด้อิหยังก็ได้
อืม ครับ
นี่เจ็ดแปดงวดนี่ผมก็คือว่ามั่นใจครับคือมาฝัน
ครับ งวดนี้ก็ งวดนี้ก็
ตั้งแต่เอาเลขมานี่บ่ฝันแต่ฝันดีๆฝันได้กินเหล้าได้ไปนั่นไปนี่
อืม
ครับ
ถ้าฝันว่าจังซี่บ่ว่าบ่พลาดคือตอนงวด
ครับ
ฝันว่าอยู่หน้ารถเมาเหล้าหลาย
ครับแม่น <laughs> ครับแม่น
ออกสองตัวตรงๆเลขออก
อืม
อยู่ครับเต็มๆเลยครับ
มาแล้ว
อืม
ท่านผู้ชม
เต็มๆตัวนี้มันศูนย์แปดนี่บ่หรือหนึ่งแปด
แปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่ค่ะ
เออนี่แต่ว่าแปดหนึ่งหนึ่งแปดอยู่ใน
อืม
ดูดูในคลิปผมเห็นหลายอยู่แต่ว่าก็ย่านก็จะว่าเอาเลขเจ้าของไป
ครับครับ อืม
ผู้อื่นไปปล่อยตัวเลขผมนี่
ครับ
ผมเขียนเอาอธิษฐานไว้ตัวใดเอาเอาเอามาเอามากับเพิ่นก็อธิษฐานมาเอามาใส่หนีบาทพอดีมาจุดธูปตรงกับเลขตัวผมมากเด้
ครับอืม
คืองวดเก้าสองหันมาตรงกันเห็นบ่คือลูกชายมาขี่รถต่ำรถผมเห็นบ่ตอนว่า
ครับ ครับโอ้ตอนนั้นเนาะครับเนาะ
เออว่าเก้าเก้าสองมาเที่ยงยังไปทายทั้งหน้าเนาะมากหลายบาททั้งทั้งมากไปเลยว่างวดนี่บานมาจุดธูปได้
ครับ ครับ หนึ่ง
หนึ่งศูนย์แปดเพราะว่ามันก็แต่ว่านี่มันก็มันสิเป็นจุดจังได๋ก็บ่ฮู้ตัวนี้
ศูนย์แปด ครับเดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งทะเบียนรถเนาะคุณพ่อสมานเนาะ
ครับ
คันขาวครับก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อสมานหลายๆครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ไปโชคให้ลาภเด้อ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซีทุกผู้ทุกคน
สาธุสาธุสาธุ
งวดนี้ปังๆนำกัน
ขอบคุณค่ะ
ครับบ่าวแอมเราทงก็มาติดตามคุณพ่อ
ค่ะ
ครับ
สมานให้เลยเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทะเบียนรถคันขาวเด้อครับท่านผู้ชม
เบิ่งทะเบียนรถคันขาวห้า
ค่ะไปเบิ่ง
เพิ่นฝัน
เพิ่นมัก
ทะเบียนรถค่ะ
นะครับเนาะ
เออไปส่องทะเบียนรถห้าเพิ่นมักทางนี้บ่
ค่ะไปเบิ่งชมพร้อมๆกัน
โอ้
ประตูตัวนี้เปิดบาดนี้น้ำไหลเข้าไปบาด
นี่ทะเบียนรถพ่อ
ครับครับ
นี้รถ
สมานค่ะท่านผู้ชม
ท่วมหงายไปเลยเด้ท
อืมค่รับครับครับ
วมหงายสิแล้วมันสิหงายมันสิมันก็มาทั้งพี่พอดีนะผมคิดว่า
ครับ
อืม
ฝันว่าน้ำเข้าประตูรถความหงายเด้อเนาะครับเนาะ
อืม หงายไปเลยที่เรานี่
ทะเบียนรถกับบอใบไม้ทอทหาร
ศูนย์แปดสอง
สองศูนย์แปดสองสองศูนย์แปดสองเด้อครับเด้อฝันแม่นแห้งเด้อครับก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่ง
อืม
คืองวดบางหันครับ
เด้อครับเด้อ
อันจุดธูปก็ได้
จุดถูกอะไรหนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปดอันนี้
เออ
ใกล้เคียงกันเนาะค่ะคุณ
ก็ศูนย์แปดสอง
เออมันไปเออแล้วมันใกล้ๆกันเห็นบ่นี่
พ่อเนาะ แม่นค่ะ
อืม
คือคือว่านี่ก่อน
ค่ะเดี๋ยวทองมีสามดาวกับสิเขียนตัวเลขใส่สมุด ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อสมานเนาะค่ะเนาะ หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์แปด ห้าเก้าสาม ห้าเก้าสาม สองศูนย์แปดสองสองศูนย์แปดสอง อันนี้ทะเบียนรถของคุณพ่อ คุณพ่อเป็นฝันเกี่ยวท่านผู้ชม แปดหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งห้า หกเจ็ด แปดสอง แปดหนึ่งหนึ่งห้ากับแปดสองนี่คุณพ่อเพิ่นว่า ให้เน้นๆเด้อค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อเพิ่นมักแห้ง มักแห้งกับแปดหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ก็ไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคลิปนี้ท่องมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมพิกร เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ